ของยาจิตเวช August สี่ สองพันสิบแปด by แซนชัยหยดซิลถามคุณหมอสั้นๆครับว่าพอดีคุณแม่ได้รับผลข้างเคียงจากยาจิตเวชมีอาการ เอฟ ซินโดรมอาการคือตัวแข็งเกร็งสติยังไม่มีเท่าไรท้องผูกเรื้อรังตอนนี้หมอที่ดูแลอยู่งดยาจิตเวชแล้วคือ ริสเพริโดนและวาลสตาลและได้ให้เลโวโดปามาเพื่อเพิ่มสารโดพามีนที่ขาดหายไปถามว่าถ้าให้ยาเบนเจ็กซอลจะเป็นการให้ยาที่ตรงกับการแก้เอฟดีกว่าเลโวโดปาไหมและถ้าเพิ่ม ยาโบรโมคริปทีนไปด้วยจะดีกว่าเดิมมากะไหมหรือคุณหมอแนะนำการรักษาที่ดีกว่านี้ครับเป็นห่วงแม่มากอยากให้หายเร็ว ตอบครับโหถามเรื่องยาเจาะลึกขนาดนี้ทำไมไม่นั่งจับเข่าคุยกับจิตแพทย์ที่รักษาคุณแม่ของคุณให้เป็นเรื่องเป็นราวเสียละครับแต่เอาเถอะเมื่อคุณถามมาผมก็จะตอบให้ แต่ก่อนตอบขอนิยามศัพท์ที่คนนอกวงการแพทย์อาจไม่รู้จักก่อนนะยาจิตเวช Antipsychotic Drug คือยารักษาโรคจิตเวช ไซโคซิสเป็นยากลุ่มพิเศษที่ออกฤทธิ์ต่อระบบประสาทกลางเช่นยาคลอโปรมาซีน ฮาลอเปอร์ดอล โคลซาไพน์เป็นต้นเป็นยาควบคุมพิเศษเพราะตัวยาเองก็ทำให้เป็นโรคจิตเวชได้แต่เชื่อไหมครับเมืองไทยเรานี้แสนดีนักหนาผมมีคนไข้เป็นโรคนอนไม่หลับคนหนึ่งเธอไปหาซื้อยารักษาโรคบ้าคลอโปรมาซีน จากตลาดอำเภอบ้านนอกมากินเป็นประจำหาซื้อเองได้เสียด้วยเธอบอกว่าแก้นอนไม่หลับได้เจ๋งมากฮิฮิผมเข้าใจว่าเธอคงไปอ่านเจอชื่อเก่าของยาในกลุ่มนี้ซึ่งมีชื่อว่ายากล่อมประสาทขนาดใหญ่ Major Tranquilizer แล้วจึงนึกว่ามันจะกล่อมประสาทของเธอได้เบ็ดเสร็จดีแต่ผมขอเตือนท่านผู้อ่านนะครับว่ายากลุ่มนี้ไม่ใช่ยากล่อมประสาทแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์อย่าไปคิดว่ามันเป็นยากล่อมประสาท ถ้าคุณไม่ได้เป็นโรคจิตเวชแล้วไปกินยาพวกนี้เองโดยหมอไม่ได้สั่งยาให้คุณอาจจะบ้าได้นะจะบอกให้ อี พี เอส Syndrome ย่อมาจาก Extrapyramidal Syndrome แปลว่ากลุ่มอาการที่เกิดจากการทำงานอย่างผิดปกติของสมองส่วนนอกพีระมิดเช่นอาการเกร็งกระตุกกล้ามเนื้อแบบสันนิบาตไดสโตเนียอาการกล้ามเนื้ออยู่ไม่สุขอากาไทเซียอาการแข็งทื่อคล้ายโรคพาร์กินสัน ปาร์กินสันนิซึม อาการเคลื่อนไหวเชื่องช้าเหมือนหุ่นขี้ผึ้ง แบรดิคินีเซีย อาการมือไม้สั่น เทรมอร์ อาการลิ้นกระตุก ทาร์ดีฟดีสกินีเซีย เป็นต้น ขอริสเพริโดนเป็นยาจิตเวชรุ่นที่สอง ซึ่งถือกันว่ามีฤทธิ์นุ่มนวลกว่าและผลข้างเคียงน้อยกว่ายาจิตเวชรุ่นแรก แต่ในความเป็นจริงผลข้างเคียงหลักๆ เช่น กลุ่มอาการ อี พี เอส ก็ยังเกิดขึ้นได้เช่นกัน วาลสตาล โซเดียมวันโปรอาเต้ เป็นยากันชัก ซึ่งถูกนำมารักษาโรคจิตเวชบางชนิด เช่น โรคจิตสองขั้ว bipolar disorder ด้วยเลโวโดปาเป็นยารักษาโรคพาร์กินสัน มันออกฤทธิ์เพิ่มจำนวนสารเชื่อมต่อระหว่างเส้นประสาทที่ชื่อโดปามีนได้เป็นการชั่วคราว โบรโมคริปทีนเป็นยาต้านพิษของยาที่ลดปริมาณสารโดปามีนที่เป็นสารเชื่อมต่อระหว่างเส้นประสาท มักใช้รักษาอาการแบบพาร์กินสัน Parkinsonism เบนเฮกซอล เบนสทรอปิเน่ เป็นยากลุ่มที่เรียกว่ายาต้านโคลิเนอร์จิก มีฤทธิ์แอนตี้ฮีสตามีนด้วยที่มีฤทธิ์เด่นในการลดอาการแบบพาร์กินสันด้วย ปกติแพทย์จะเลือกใช้ยาตัวนี้เป็นยาแถวแรกในการต้านพิษของยาจิตเวช เอาละคราวนี้มาตอบคำถามหนึ่ง ถามว่าถ้าให้ยาเบนเจ็กซอลจะเป็นการให้ยาที่ตรงกับการแก้ อี พี เอส ดีกว่าเลโวโดปาไหม ตอบว่าไม่เคยมีงานวิจัยเปรียบเทียบว่าตัวไหนดีกว่าตัวไหนครับ แพทย์จึงต้องลองไปทีละตัว และส่วนใหญ่เป็นการลองตามความถนัดของแพทย์แต่ละท่าน ซึ่งไม่ใช่ประเด็นสำคัญ ประเด็นสำคัญสำหรับผู้ป่วยอยู่ที่ยาแก้พิษของยาจิตเวชนี้ไม่ควรจะกินนานเกิน สามถึงหก เดือน หลังจากที่ได้หยุดยาจิตเวชแล้ว เพราะไม่งั้นตัวยาแก้พิษพวกนี้แหละจะเป็นตัวทำให้เกิดอาการที่รักษายากๆ เช่น อาการลิ้นกระตุกหรือลิ้นรัว ทาร์ดีฟดิสกีนีเซีย เสียเองสอง ถามว่าถ้าเพิ่มยาโบรโมคริปทีนไปด้วยจะดีกว่าเดิมไหมตอบว่าแค่จะรักษาผลข้างเคียงของยาจิตเวชไม่ต้องถึงกับระดมยาแก้พิษทีเดียว สองสาม ตัวหรอกครับ แค่หยุดยาที่เป็นต้นเหตุ แล้วให้ยาแก้อาการไปทีละตัวแล้วดูไปก่อน เมื่อหมอเขาเลือกเลโวโดปาไปแล้วก็ควรจะรอดูผลสักสามเดือนก่อนสาม ให้หมอสันแนะนำการรักษาที่ดีกว่านี้ ฮิฮิหมอสันยังไม่รู้ว่าคุณแม่ของคุณเป็นโรคอะไรเลย นั่นประการหนึ่งและหมอสันนี้ไม่ใช่จิตแพทย์นั่นอีกประการหนึ่ง จึงไม่มีคุณวุฒิใดๆที่จะแนะนำคุณให้มากไปกว่าที่จิตแพทย์ได้ตัดสินใจใช้ยาไปแล้วหรอก และมาตรฐานการรักษาโรคจิตเวชทุกวันนี้เครื่องมือหลักก็คือการใช้ยา ซึ่งผมเห็นด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะการรักษาอย่างอื่น เช่น การเข้าวัดนั่งสมาธิวิปัสสนานั้น หากไม่ได้ยาให้ถึงขนาดต่อให้หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่ว่าดังแค่ไหนก็กระเจิดกระเจิงจีวรปลิวกันมานักต่อนักแล้ว ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณในฐานะครอบครัวผู้ป่วยจะช่วยผู้ป่วยได้ก็คือการช่วยให้ผู้ป่วยกินยาได้ครบถ้วนตามแพทย์สั่งให้ได้มากที่สุด นายแพทย์สันต์ใจยอดศิลป์